วันนี้ก็มีภารกิจแล้วพี่น้องครับ มาตีผึ้งออกจากหอครับ อยู่กับต้นอะไรนี่ ต้นมะค่าเลย หรือต้นประดู่ด้วยนี่ ข้างบนนะครับ รังใหญ่อยู่ เพราะว่ามี FC ติดต่อไปครับ เพราะว่าให้คุณตาบอกว่า กลัวมันมาต่อยคนในหอครับ ก็เลยต้องมาเอาออกกำจัดให้ครับ วันนี้ก็มากับพรานไก่ครับผม กำลังทำคบอยู่ครับ วันนี้เราคนป่าเข้าเมืองอีกเหมือนเดิมครับ ต้องอีก นี่เป็นรังแรกของเราครับ โอ้โห น้ำอย่างใหญ่เด้อน้องเอ้ย เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ นี่ดูลักษณะผึ้งรังนี่พี่น้องครับ เป็นรังขาดครับ ท้ายรังมันขาดครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ลักษณะรังขาดแบบเนี้ยต้องระวังตัวให้ดีครับ เพราะว่ามันดุเนาะ ดูหัวหนามครับ โอ้ หัวหนามใหญ่ดีพี่น้องครับ ลือเลย เดี๋ยวมารอลุ้นพรานไก่จะโดนไหมครับวันนี้ หรือมันจะลงมากวนผม เอา ทำคบครับ เดี๋ยวขึ้นกัน แต่ผมไม่ขึ้นนะ พรานไก่ต้องขึ้น <laughs> จุดคบแล้ว โอบขึ้นนี่พราน โดมีกิ่งพักอยู่ตรงนั้น เออ อ่ะ เดี๋ยวผมรอดู
อันตราย เราต้องจุดคบไปก่อน
ควันหุ้มขึ้นไปแล้วครับ รังนี่ เต็มรังนี่ประมาณเมตรกว่าๆ ครับ พรานขึ้นไปได้ครึ่งทางแล้วครับ แต่เหมือนจะไม่ดุเท่าไหร่นะพี่น้อง ดูลักษณะแล้วมันยังไม่มากวนพรานไก่เลยนะ พรานไก่ขึ้นไปปานนั้นแล้ว ปีนต้นไม้นี่ไม่ใช่ธรรมดาเด้อพี่น้อง แบบเหนื่อยกันคัก เหนื่อยคัก อ่ะ ลมควันครับ ดาดควันแล้ว เดี๋ยวไฟแช็กผมนะ มาแล้ว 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 ผึ้งรังขาดยังว่าเลยพี่น้อง โอ้โห เฮ้ย ทำไมทำหัวหน้าแปลกๆ วะ ดูหัวหน้าพี่น้องครับ หัวหน้ามันเป็นแปลกๆ นะ เออ แปลกดีครับ โห ดูควัน <laughs> เอ้ย มองแต่ไม่เห็นอะไรเลยครับ กวาดหัวม้วนก่อนเลยครับ
ผึ้งแปลกทำยังไงทำรังแบบนี้
ทำรังแบบแปลกๆรังมันซ่อนเหมือนแบบหัวหน้ามันขาดไปด้วยแล้วครับ แต่รังเหลืองดี เต็มเอียด โอ้ควันดีแต่พานไก่ มองแต่ไม่เห็นอะไรเลยครับ ควันดีครับ ตัดหัวน้ำครับ
ตรงนี้คนละน้อยครับ คนยังมีรถงาน
ขออภัยเลยเด้อพี่น้องควันดีเกินครับ <laughs> อาจจะมองไม่ค่อยเห็นอะไร ก้อนแรกครับผมแบ่งกัน3ส่วนครับ3คน เจ้าของหอแล้วก็ FC แล้วก็ ทีมงานเราครับ ก้อนที่2ครับ ก้อนสุดท้ายครับผมก้อนที่3พี่น้อง เรียบร้อยครับ ใส่ถุงง่าย เอาละ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปตรวจสอบด้านล่างครับไปตรวจสอบดูฟงดินดูฟืนดูไฟครับผมเดี๋ยวไปรับของกับพานไก่เนาะ
ปาดยังสวยเลยรอบนี้
ครับมันจะรังงามๆเนาะผ่านผลงานครับ
เหลืองอารามเลย
หัวน้ำครับหัวน้ำหัวน้ำดึงหัวน้ำเนาะ
สามเลย
สามครับพอได้กินครับผมแบ่งพอได้กินกันเนาะพอได้เป็นยากระใส
แต่ นี่อาจจะไม่ได้เท่าไหร่
นี่อะไรนี่
หัวหน้ามันเลยแต่ว่า
เดี๋ยวไป
มันไม่มีเนาะ
เมียนเดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยวเติมให้จักหน่อยครับ
นี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเติมใหม่สักนิดนึงเอาละนี่ผลงานวันนี้ครับ
พอได้แบ่งกันครับ
ครับ จะแบ่งรังแบ่งน้ำกันครับผม ตอนแรกหัวน้ำนึกว่าจะใหญ่ครับเห็นตอนแรกเนาะ มันทำรัง ใบเบียดกับหัวน้ำมันก็เลยแบบเหมือนใหญ่นะพานไก่พอมันไปเกาะแล้วมันแบบ
ปี
<laughs> มันไปทำนิดเดียวนะหัวน้ำนะ
พอได้แบ่งครับพอ
เดี๋ยวไปแบ่งให้ FC ครับเจ้าของที่ครับเดี๋ยวละนิดเนาะไป
มาหน่อย
ใช่ไป อีกรังหนึ่งพี่น้องครับ
เขาได้ไหมไปทางโน้นเดินอ้อมทางโน้น
จักเป็นหรือยัง อ๋อมันมีกิ่งไม้
ข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยมันมีทางเข้ามาเลย
ครับมันมีกิ่งไม้แฝงอยู่นิดนึงครับมันเลยทำรังเป็นที่แหว่งๆ ก็น่าจะพอตีได้อยู่นะดูทรงแล้ว เดี๋ยวรอดูพานไก่ตัดสินใจครับจะเอายังไง ที่ว่าเป็นกิ่งไม้ขวางไม่ใช่ครับรอยรังมันขาดลงมาครับนี่ นี่รังยังอยู่นี่อยู่เลยนี่ เป็นรังกระดาษ ลมแรงครับฝนตกลมแรง พานไก่ก็พร้อมแล้วครับเตรียมขึ้นแล้ว ต้นขามเทศครับน้ำเต็มต้น พานไก่จุดครบแล้วครับเพราะว่ารังนี้มันสะเทือนไปถึงนู่นครับ ปีนทีมันสะเทือนครับ รอยรังมันขาดครับนี่อยู่ตรงก้นนะครับช่วงนี้แหละ นี่รอดุ่นหัวน้ำครับหัวน้ำน่าจะดีอยู่นะผมว่า สักครู่ครับผมเดี๋ยวรอพานไก่ขึ้นไปก่อน รังก็ไม่ได้ครับ รอลุ้นหัวน้ำอย่างเดียวครับตอนนี้ หัวน้ำพอได้อยู่ครับ รังได้นิดนึง
ลอยครับลม
เรียบร้อยครับ ลงมาแล้วครับ
รังใหญ่แล้วผมบอก
รังไม่ใหญ่แล้วพี่น้อง มันรังมันขาดยังว่านะครับนี่ เฮ้ย ทำไมได้แผ่นใหญ่แต่พาน แผ่นใหญ่ด้วยเนาะ ทำไมเยี่ยวออกจากกระเป๋าได้ โอ้โห น่าสงสารนะพี่น้องเลยดูด้วย
รังขาด
โอ้ ผึ้งรังขาดยังว่านะครับ ถ้าไม่ขาดนี่ โอ้ย รังยังสวยเลย สวยเลยครับ
ก็งามอยู่
เมียนเต็มเลยแหละ ถ้า โอ้ แผ่นใหญ่เลย ที่มันขาดลงไป ที่มันถ่ายดูอยู่ ดูหัวน้ำครับ โอ้ หัวน้ำทำไมมันหนักเนี่ย จะไปยกขึ้น โอ้ เอาพันแม่มันมาครับนี่
แต่ว่างามคันอยู่เนาะ
กลัวมันไม่พอนี่ ก็เลยเอาแม่มันมาละ
แม่มันเหรอวะ
เออ ตายแล้ว กินไล่หอมในถุง
หลายเนาะ
เออ วันนั้นได้
รังกับน้ำยังได้
เอ้า ได้ส่ำนี้แล้วครับ เดี๋ยวค่อยไปรังที่สามแถวบ้านครับ ก็พรานไก่ติดต่อไปอยู่ จะอยู่ไหมด้วย เอ๊ะ ทำไมวันนี้รุ่นมัดวันเลยวันนี้
ต้องรุ่น
เออ เดี๋ยวแถมผึ้งมีแต่รังขาดด้วยนะ ที่สำคัญ
เพราะมันฝนมันตกเนาะ
อาจจะไปรอรุ่นรังที่สามของเราครับ มันจะอยู่หรือจะมีเป็นรังขาดอีกหรือเปล่า ฝากติดตามกันไปยาวๆครับ มาถึงบ้านแล้วครับพี่น้องครับ ก็รังที่สามแล้วก็พากันไปดู ติดต่อ FC ไปได้ครับ พรานไก่ ยังว่าทักมาหากันตั้งแต่เที่ยง แต่ว่าเราติดรังที่สองครับ ก็เลยไม่ได้คุย อันนี้ก็ได้มาแค่นี้แหละครับวันนี้ ผลงานของเรา ในหัวหน้ำจะกลมหน่อยๆครับ กลมกว่าเกือบสองกลม นี่ก็รังก็ได้ พอได้ส่งให้พรานผลครับ พอได้มีขายหน้าร้านครับ ถึงกับลูกพี่แล้วสั่งดูทรงแล้วเนี่ย ทีหลังจะสั่งเด้อ สั่งแล้วบ่ได้ของเลย <laughs> เอ้า วันนี้ก็ยังว่าพี่น้อง หากินก็มีวันหมานไม่หมานเนาะ ก็เป็นความ มันพอได้ลุ้นแหละพี่น้อง คือมันหมานไม่หมานเนาะ เป็นรสชาติของชีวิตไปครับ ถ้าใครที่ชอบการหาอยู่หากินแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยครับ พรานไก่ครับผม ไก่คนหากินครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม วันหยุดหาอยู่หากินครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้แหละครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ